ครับตอนนี้ก็เริ่มปฏิบัติการนะครับชิงเก็บ รถเผานะครับเพื่อลดปริมาณการเกิดเชื้อเพลิง ของเครือข่ายนะครับ ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันอย่างแข็งขันมากเลยอันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะครับ สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
ครับเดี๋ยวไปดูผู้ช่วยทำงานกัน ผู้ช่วยเป็นยังไง
ไม่ไม่ตีให้เอาภาพ
สู้ไหม
ตี
ได้เลยครับ
พี่พี่
กระจายออกกระจายออก
ก็สาดไปพวกเราด้วย ครับยับยับไหลได้บุญไหล
ผู้ใดได้หลายได้บุญหลาย
เอาไปไม่ใช่ไหลได้บุญ ผู้ใดใช่หน่อยได้บุญหน่อย เออมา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 ตั้งไว้พี่
กวดแม่ผู้กวดแม่ที่ทางอะไรล่ะ
เนี่ย
เอากล้องไว้กล้องก็กล้องค่ายกันนี่มันละ อยากจะมาทายเอาดาบไปเด้อ
ครับเครือข่ายเรียบร้อยด้วยดีนะครับเดินทางไปต่อภารกิจที่สอง ไปทำแนวป้องกันไฟกันนะครับ ครับผู้ช่วยครับเป็นยังไงภารกิจเก็บเอ่อชิงเก็บ รู้สึกยังไงครั้งแรกไหมนี่
ครั้งแรกค่ะ
ครับรู้สึกแปลกตาแปลกใจไหม
ดีใจที่เราไปร่วมงาน
ครับผม วันนี้เราพร้อมใจบ้านห้วยส้มหมู่หนึ่งบ้านโนนงามหมู่เก้านะครับเราบ้านเดียวกัน แต่ถ้าเรื่องเงินเราไม่ใช่บ้านเดียวกันนะครับ
อันนี้พูดไว้ก่อนเลย
เรื่องเงินเรื่องใหญ่นะครับ
ตัดของเราแก้ไม่ก่อน
ครับตอนนี้ออกอากาศอยู่นะครับอย่านินทาคนนะครับ อย่าเว่าพื้นคนนะครับเรากำลังออกอากาศอยู่ เขาจะได้หู้
เอาเสียงหน่อยกับดูไม่ไหว